สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เข้าป่าจะไปหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่วันหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เราเข้ามาในลำห้วยเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ เก็บผักเหมือนเดิมนะครับ เจอผักเราเก็บไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะครับ เข้าป่าทันทีต้องเจออะไรเราเก็บไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเราไม่มีอะไรกินนะครับ เจอผักได้ประมาณนี้นะครับ เราเดินไปด้วยถ้าเจอเราก็เก็บไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีอะไรกินนะครับ เลยขึ้นไปลำห้วยนี้นะครับ เราเดินขึ้นไปอีกไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะหาจับปูจับปลาไปด้วยนะครับ ถ้าได้เราก็เก็บมาด้วยครับ ได้ผักมาหน่อยนึงครับ อย่างแรกคือเราเก็บผักไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวไม่ได้ปูได้ปลาเราก็จะได้กี่ผักอย่างเดียวนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เราไม่ได้มาล่าสัตว์ไม่ได้อะไรนะครับ แค่มาเก็บผักแล้วก็หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่เฉยๆนะครับ ก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำประปาของชาวบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปต่ออีกข้างบนหน่อยนึงนะครับ หาผักไม่เจอนะได้แค่นี้นะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ เข้ามาดูผักที่หนึ่งนะครับ มันเหมือนมีคนมาเก็บไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเหลือแต่ดอกนี้นะครับ มันมีคนมาเก็บไปแล้วนะครับ เราก็เลยไม่ได้ผักแล้วนะครับ ต้องจับปลาแทนนะครับ เราไปหาจับปลาดีกว่านะครับ ผมจับได้แล้วนะครับ ได้ขีดเขียด ได้เขียดตัวใหญ่ไปเรื่อยเลยนะครับ ปลาตัวนี้ เราได้ปลากั้งด้วยนะครับ ได้ปลากั้งตัวใหญ่ไปเรื่อยเลยนะครับ จากปลาเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ได้ก็จะอยู่ในปล่องนี้นะครับ มีปลา มีเขียดด้วยนะครับ กุ้งจะมีสองสามตัวนะครับ ปูไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อยหน่อยนึงนะครับ เราขึ้นมาถือกล้วยป่าแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยป่านะครับ เราจะขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ ขึ้นไปหน่อยนึงถ้าไม่ได้อะไรเราก็จะหุงข้าวแล้วนะตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เรากลับมาถือเป้าใหม่แล้วนะครับ จะหุงข้าวตรงนี้นะครับวางกระเป๋ากระเป๋าไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะหุงข้าวแถวๆนี้นะครับ เราต้องทาง เอาใบไม้แห้งๆออกไปให้หมดนะครับเดี๋ยว เวลาเผาแล้วมันจะลุกลามไปที่อื่นครับ อีกสักพักที่เราจะได้กินนะครับ ตอนนี้กำลังจะก่อไฟไปหาไม้ไผ่ ไปหาปล่องไม้ไผ่ใหญ่ๆที่เราจะมาเอามาหุงข้าวนะครับ เราจะเทข้าวสางลงในกระบอกไม้ไผ่แล้วนะครับ กระบอกนี้ใหญ่ดีนะครับ เดี๋ยวเราเทข้าวสางลงทีเดียวเลยนะครับ กระบอกไม้ไผ่นะครับ ข้าวสางอยู่ซ้ายครกที่เราไปทางวันนางนะครับ อันนี้คือครกตักน้ำพริกนะครับ ก็เตรียมไว้ ข้าวสางก็อันนี้นะครับ เราจะเทลงในนี้นะครับ เยอะอยู่นะครับ ได้ข้าวสารก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ตั้งไว้แถวๆนี้นะครับ นี่ ตอนนี้กดไฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอา ข้าวไปวางไว้แล้วนะครับ ใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่เรียบร้อยนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งเลยครับ ระหว่างรอแล้วก็จะทานกับข้าวไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาพริกมันเผานะครับ สักพักนึงเราก็จะตั้งนะครับ ไฟแรง เราก็จะตั้งน้ำพริกแล้วนะครับ เราไปเผาเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ละเอียดไปที่เรียบร้อยนะครับ ที่เราจัดได้มาเมื่อกี้อันนี้นะครับ ขั้นตอนทางกับข้าวแล้วนะครับ แล้วก็ปลาไปลวกใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับ เรามาถึงขั้นตอนทางกับข้าวแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ไว้ในนี้นะครับ เอาน้ำพริกใส่นะครับ ก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ ผมก็ผสมไปนะครับ ใส่หัวหอมเสร็จใส่ผักเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรามาห่องเลยนะครับ ไว้ในไฟเรียบร้อยนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ข้าวสุกแล้วนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับจะไหม้หน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะอร่อยทีเดียวนะครับ ข้าว ตีหม้อเลยนะครับ เมื่อกี้เรา แค่นิดเดียวนะครับ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะข้าวเยอะทีเดียวนะครับ เมื่อกี้เทโลครึ่งแค่นิดเดียวนะครับ พอเวลาสุกขึ้นมา เกือบเต็มไอกระบอกไม้ไผ่นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ สุกนะครับ ก็ข้าวเรือทางดาปีเลยนะ ก็กลิ่นหอมดีนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ อร่อยมากนะครับ กับข้าวก็ไม่เหลือข้าวก็ไม่เหลือนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ